สวัสดีครับ ผมจะมาขุดสาคูไปต้มครับ ต้นกำลังเขียวกำลังงาม <laughs> ปลูกอยู่ใต้ โอ้ มด เพิ่นก็มีหัวอยู่ครับ จะไปต้มจักหน่อยซะแล้วครับ สิมีบ่ โอ้ กำลังอ่อนนะครับ กำลังงามๆ สาคูน้อย ต้นสาคูครับ นี่ หัวกำลังงาม กำลังต้มแซ่บครับ กำลังอ่อน โอ้ย สับขาดจ้อย <laughs> กำลังงามครับ สาคู ฮะ ถ้าไปขุดแก่หลาย มันจะอันนี้ครับ มันจะเป็นเสี้ยนนะครับ แต่ถ้าขุดอ่อนๆนี่ เสี้ยนบ่ค่อยหลาย โอ้ย ครับ หัวสาคูครับ ไปต้ม จิ้มน้ำตาล ครับ ดกๆ ครับ เอาไปต้มจิ้มน้ำตาล แซ่บๆ นะครับ ขุดส่ำนี้มันจะอ่อน มันจะบ่มีเสี้ยน มดแดงก็หลายๆ ใต้ต้นบักม่วงก็ได้ บักม่วงก็นี่ ลูกงามๆ ครับ บักม่วง กอเดียวก็ได้พอต้มแล้วล่ะครับ กินอิ่มเบิดบ้าน ครับ งาม อร่อย โอ้ งามใช้ได้ครับ สวยๆ ไปครับ ไปต้มสาคูกัน สวัสดีครับ